I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me, but I
อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนชุดแล้วนะคะ
เขาเปลี่ยนเป็นชุดนะครับเดี๋ยวเขาเปลี่ยนชุดนะครับ
ไหนๆก่อน ผมพี่ต้องเปลี่ยนไหม
นี่ห้องแห่งความลับนะฮะ
ห้องแห่งความลับ
ห้องแห่งความลับ บอกเลยห้องแห่งความลับ นะฮะ ห้องแห่งความรัก ทั้งความรักและความลับอยู่ในนี้หมดเลย ใครอยากเห็นเนเงินเปลี่ยนชุดนะฮะก็กด1มานะฮะ
ข้างหน้าเอาเป็นเปิดเนาะ
ว้าว ขออนุญาตไปข้างนอกนะครับเพราะว่าเป็นห้องส่วนตัว
ไม่ได้โป๊
ไม่ได้โป๊ไปตั้งเลยครับผมตั้งนี้นะ
ไม่ได้โป๊
ตั้งไกลๆเลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวดูเอามาตั้งนี้ดีกว่าตั้งไกลเกินไปป่ะ เดี๋ยวรับงานให้ทุกแป๊บนึง
คนกดหนึ่งมาเต็มเลยเงิน
ในนั้นกดหนึ่งคืออะไรอ่ะ
พี่เบียร์บอกว่าจะใครอยากเห็นเนเงินเปลี่ยนชุดคนหนึ่ง
อ๋อ ใครอยากเห็นเนเงินนะคะใครอยากเห็น สีกางเกงในบ็อกเซอร์ของเนเงินนะคะกดเลขหนึ่งขึ้นมาค่ะ
ถ้าใครอยากเห็นของป๋าเบียร์นะครับกดเลข4
ใครอยากเห็นอนาคอนด้านะกดเลข9ขึ้นมาค่ะ
หวาน
หวานหวานอยู่แล้วไม่ต้องเติมน้ำตาล
อ๋อ แต่ คนนี้คือใช่เลยไหมคะ คนนี้คือคุณ คนนี้คือคนที่ใช่เลยไหม
ครับ
เจอแม่กันยังเจอแม่อีกฝ่ายหนึ่งเจอแม่ของอีกฝ่ายยัง
ผมเจอแล้ว
แล้วเขาล่ะ
เขาเจอพ่อผมแล้วครับพ่อผมอยู่กับพ่อ
อ๋อแล้วคือเจอต่างฝ่ายก็เจอครอบครัวแล้ว
แม่ก็เจอแล้วแม่มาหาที่กรุงเทพวันก่อนแล้วแม่อยู่สมุทรสาคร
อ๋อเป็นไงบ้างแบบ เขาถามว่ามีความเป็นไปได้เท่าไหร่คะ
แต่ว่ามีสองคำที่พ่อพี่เนอ่ะหนูไปบ้านพี่เนสองครั้งใช่ไหมคะที่แบบไปเอาของรีวิวสินค้าแล้วทีนี้ครั้งแรกพ่อพี่เนก็พูดกับหนูครั้งที่สองไปก็พูดแต่ว่าหนูยังไม่บอกว่าคำที่พ่อพูดอ่ะคือคำไหน
เป็นลูกพายพ่อเป็นลูกพายพ่อไหม
ไม่ใช่คำนี้แต่ว่าหนูยังไม่บอกใครว่าพูดคำไหนนี่คือยังไม่บอกใคร
ให้พี่เดาเลยนะเป็นลูกพายพ่อไหม
ไม่ใช่
พูดว่าอะไร
ไม่บอก
ไม่บอกก็มา น่ารักเขาดูแลกันดีมากเลยนะเขาถ่ายรูปให้กันเขาแบบอุ้ย
ไม่มีใคร
อ๋อไม่มีใคร
ไม่มีใครอยู่กันสองใช่
พี่สาวผมไม่มา
ลูกไม้ เป็นลูกไพ้คนใต้
ชมหน่อยแม่ตั๊กเป็นคนบอกแม่ตั๊กชงแล้วนะ
เขาบอกว่าคนใต้จริงใจเชื่อปะ
เชื่อหนูคนใต้จริงใจจริงๆคนใต้น่ารัก
เนี่ยหนูมาเจอพี่บ่อยแล้วหนูว่าคนใต้จริงใจปะ
มาก คนใต้จริงใจมากและใจใหญ่มาก
มาก ใจใหญ่ด้วย
ใจใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าใจเยอะมากอันนี้คือเรื่องจริงหนูสัมผัสมาแล้วหนูเคยไปด้วยแล้วหนูมาเจอแม่ตั๊กหลายอย่างที่หนูเห็นมากอันนี้จริงๆโอ
มาทำงานกับพี่เป็นไงบ้างเดี๋ยวลองฟังน้องเบียร์พูดนะคะว่า
้
มาทำงานกับแม่ตั๊กเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างนะคะ
ทำงานกับตั๊กมีแต่ความสุขค่ะทุกคนใช่แล้วพ่อแม่ตั๊กอะเป็นคนที่ใจใหญ่เป็นคนที่ใจเป็นคนที่ใจดีด้วยอันนี้คือแม่ตั๊กใจดีจริงๆไม่ยอไม่ยอจากที่ทำงานด้วยกันก็คือแม่ตั๊กคนที่ใจดี
อันนี้ยอไหมไม่ยอนะ ใจดีด้วยใจใหญ่นมใหญ่ด้วย
ใช่ใจดี <laughs> จริงๆค่ะแม่ตั๊กใจดีลูกไผ่ลุงหวินแล้วเนี่ย
อ่า อ่า อะไรนะคะลูกไพ้
ลูกไผ่ลุงหวินนะซัน
อันนี้คือพ่อ
ลุงหวินชื่อพ่อพี่นี
เอาจริงเหรอ
อ๋อส่วนตัวแทน
ไม่จะให้ตัวแทนดูว่าไลฟ์ใน TikTok นะคะครั้งแรกนี่พี่ไม่เคยไลฟ์ใน
ไลฟ์ใน
TikTok เลย
ครั้งแรก
ครั้งแรก เออ
เดี๋ยวสักพักมีคนมาตอนนี้600คนแล้วแม่
ครั้งแรก อ่ะถ้าพี่ไลฟ์ครั้งที่สองจะมีคนดูเยอะกว่านี้ไหม
มากแม่ต้องแบบไลฟ์เรื่อยๆเพราะว่าถ้าแม่ไม่ค่อยไลฟ์อะ
คือมันขึ้นไวเหรอ
TikTok มันจะปิดกั้นเหมือนเวลาลงคลิปไปก็จะไม่มีไปค่อย
อ๋อ เอ้าเหรอ
ใช่แต่ต้องลงคลิปมันใช่มันจะน้อยแล้วแม่ก็ต้องลง
คนเห็นมันจะน้อย มันก็มีนะที่โดนปิดกั้น
อ๋อ
ใช่มี
พี่เพิ่งรู้นะเนี่ยอ๋องั้นต่อไปถ้าพี่ไลฟ์เนี่ยหมายถึงคนจะดูคลิปพี่เยอะ
ใช่ก็ต้องลงทยอยลงคลิป
ส่วนมากเนี่ยคนขายพระ ขายพระขายทองจากไลฟ์เฟซเนี่ยมาไลฟ์ TikTok กันเยอะแล้ว
อะไรปะ
รับสอนแต่งหน้าไหมคะ
เป็นอะไรกันเหรอคะ ทำไมแบบดูแลดีจังเลยอะคะ